พรรคพลังประชารัฐเราจะทำ โดยเฉพาะบัตรประชารัฐ คราวที่แล้ว300 บาทพี่น้องบอกว่าใช้ได้กี่เดือน วันนี้ใช้มาครบ4 ปีแล้ว ใช้แล้วติดใจแล้ว ใช้แล้วขาดไม่ได้แล้ว แล้ววันนี้หัวหน้าพรรคก็คือ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ บอกว่า300ไม่พอวันนี้ต้องเพิ่มเป็น700แล้วถามว่าจะทำตอนไหน ลุงป้อมบอกว่าเป็นนายกคนที่30ทำทันที และก็ต้องบอกพี่น้องโดยเฉพาะคนโคราชวันนี้ทุกๆคนบอกว่าได้กินได้ใช้โดยเฉพาะตอนที่โรคติดต่อที่ออกมาหนักหน่วงที่สุดก็คือโควิดได้บัตรนี้แหละดูแลพี่น้องทั้งประเทศ แล้ววันนี้700ต่อไปเราจะได้700ผมว่าวันนี้พี่น้องทุกๆคนจะมีความสุข มีความสุขตรงไหนอาบน้ำแล้วฟอกสบู่ทุกวัน อีกนโยบายหนึ่งวันนี้ที่พลเอกประวิตรให้มาบอกกับพี่น้องก็คือ ดูแลผู้สูงอายุ ฟังกันแบบง่ายๆฟังแล้วให้มันเข้าใจก็คือ3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8วันนี้พี่น้องฟังกันเข้าใจหมด3ก็คือ 3,000 4ก็คือ 4,000 5ก็คือ 5,000 60ก็คือ60 ปี70 ปี80 ปี60ได้ 3,000 70ได้ 4,000 80ได้ 5,000 ตรงนี้ก็ทำทันที แล้วถ้าเผื่อครบ4 ปีเกิดแม่ป้าย่ายายได้เดือนละ 5,000 ครบ4 ปีได้ 240,000 บาทเลย และตรงนี้ก็จะถามบอกไปยังพี่น้องว่าวันนี้ลูกหลานจะรีบกลับมาบ้านมาดูปู่ย่าตายายว่า เป็นอย่างนี้จะเป็นยังไงเพราะต่อไปนี้แทนที่จะให้ลูกหลานดูแลวันนี้ลูกหลานต้องมาหาปู่ย่าตายายเพื่อให้ปู่ย่าตายายดูแล วันนี้เวลาผมเหลืออีก1 นาที แต่ผมจะบอกกับพี่น้องว่ามีนโยบายที่ลุงป้อมพลเอกประวิตรฝากมาก็คือ เบนซิน25ดีเซล26ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องโคราชนะที่จะเติมน้ำมันเบนซิน25 บาท ทั่วประเทศไทยก็25 บาท เราจะตัดภาษีทุกชนิดออกให้หมด ออกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกองทุนน้ำมันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาษีสัมปทานมิตร2ตัวนี้ก็ปาไปแล้ว 16-17 บาท วันนี้น้ำมันเบนซิน 44 บาทเราตัดไปเอาเหลือแค่25 บาทถ้าน้ำมันเหลือ25 บาทธุรกิจดีหมดทุกชนิดก็ขอฝากอีกนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้หลายๆคนก็บอกว่านโยบายในส่วนผู้ที่ดูแลสาธารณสุขโดยเฉพาะอสม.วันนี้รัฐบาลก็ประกาศออกมาว่าเราจะเพิ่มให้เป็น 2,000 แต่หมายความว่าในงบประมาณปี 2567 แต่พลังประชารัฐเราจะเพิ่มให้ 3,000 หลังจากลุงป้อมมาเป็นนายกคนที่ 30
ขอบคุณคุณวีระนะครับ